ครับก่อนอื่นนะครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆมิตรรักนักสะสมนะครับมาพบกันอีกครั้งครับกับ ช่องคนส่องเหรียญ Channel นะครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับผมจะ พาเพื่อนๆนะครับมาทำความรู้จักกับเหรียญ10 บาทนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญของ องค์พ่อหลวงเรานะครับรัชกาลที่9นะครับ ไปติดตามรับชมกันครับว่า เหรียญที่ ช่องคนส่องเหรียญนะจะพาเพื่อนๆไปทำความรู้จักคือเหรียญอะไรนะครับปีพ.ศ.ไหน เกี่ยวกับเหรียญ10 บาทครับไปติดตามรับชมกันเลยครับ สำหรับ นะครับ เหรียญ10 บาทนะครับ เหรียญแรกผมจะให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับคือเหรียญปีพ.ศ. 2545 นะครับ ก่อนเข้าเรื่องนะครับเรามาทำความรู้จัก กับลักษณะของเหรียญก่อนนะครับ เอาเหรียญแรกก่อนนะครับ ครับ ด้านหน้าของเหรียญนะครับก็จะเป็น พระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับพินพระพักตร์ทางเบื้องขวานะครับ ทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูสิตาภรณ์นะครับฉลองพระองค์ขลุ่ย ภายในวงขอบเหรียญด้านในนะครับ มีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับเบื้องซ้ายมีข้อความว่ารัชกาลที่9นะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับ ในส่วนของด้านหลังของเหรียญ ปีพ.ศ.นี้นะครับ2545นะครับตรงกลางเหรียญนะครับก็จะมีรูปพระปรางนะครับวัดอรุณราชวรารามนะครับ ภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนนะครับมีอักษรเบรลนะครับ ซึ่งมีความหมายบอกว่า10 บาทนะครับ เบื้องล่างนะครับมีเลขบอกราคานะครับเลข10ไทยกับเลข10อาราบิกนะครับ โดยมีข้อความคำว่าบาทคั่นระหว่าง เลขที่บอกดังกล่าวนะครับ ด้านขวาก็มีข้อความว่าประเทศไทยนะครับ ด้านซ้ายก็จะมี ปีที่จัดทำเหรียญนี้ขึ้นนะครับพ.ศ. 2545 นะครับ วันที่ประกาศใช้ เหรียญ ปี 45 นี้นะครับ วันที่ 13 กันยายน 2531 นะครับจำนวนการผลิตอยู่ที่ 61,333,000 เหรียญนะครับ สำหรับเหรียญปีพ.ศ. 2545 นี้นะครับ แต่ราคาในเว็บไซต์ครับ ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ ไปดูกันครับว่าข้อมูล ราคาของเหรียญนะครับอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ราคาของเหรียญนะครับเข้าไปในเว็บไซต์ใน Google นะครับ เหรียญ10 บาทหมุนเวียนโลหะ2สีนะครับเป็นร้านที่เขา ขายนะครับเหรียญชนิด UNC นี้นะครับ 2545 นะครับ ก็ราคาก็อยู่ที่ นะครับ120 บาทนะครับ ราคาณปัจจุบันนะครับ นี่ก็เป็นราคาที่มายืนยันว่ามีการ ขายใน เว็บไซต์นะครับ ขายในอินเทอร์เน็ต สามารถใคร ที่ชอบสะสมนะครับสามารถเข้าไปสั่งซื้อได้เลยนะครับ สำหรับเหรียญนะครับปีพ.ศ. 2545 นี้นะครับถือว่าเป็นเหรียญที่ มีมูลค่านะครับน่าเก็บสะสมนะครับ ถึงแม้ จะไม่ติด1 ใน 10ของเหรียญหายากแต่ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่มีราคาสูงพอสมควรนะครับ ไปติดตามเหรียญต่อไปครับ เป็นเหรียญปีพ.ศ. 2537 ก่อนนะครับ 2537 นะครับ ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่ มีทั่วไปนะครับมีใช่ทั่วไปนะครับ และ หาไม่ยากนะครับหาไม่ยาก แต่ ราคาณปัจจุบันนะครับ ก็สูงพอสมควรนะครับ เป็นเหรียญชนิด UNC นะครับ 2537 นะครับเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆเข้าไปดูนะครับว่าในเว็บไซต์มีการซื้อขาย เท่าไหร่นะครับ นี่ก็เป็น เว็บไซต์ที่เขา มีการขายนะครับสำหรับผู้ที่ชื่นชอบเกี่ยวกับ สะสมเหรียญนะครับนี่ก็เป็นปีพ.ศ. 2537 นะครับเหรียญ10 บาทนะครับ มีราคาณปัจจุบันนะครับอยู่ที่150 บาทนะครับ นะครับเพื่อนๆใครสนใจนะสามารถเข้าไปได้นะครับ เข้าไปดูนะครับ สินค้าก็อาจจะมีเหลืออยู่นะครับหรืออาจจะไม่มีก็ได้นะครับลองเข้าไปติดต่อดูก่อนนะครับ สำหรับเหรียญปีพ.ศ. 2537 นี้นะครับ ไปต่อเลยนะครับ ครับสำหรับปี 2537 นี้นะครับ มีจำนวนการผลิตของเหรียญนะครับอยู่ที่ 150 ล้านเหรียญ นะครับณปัจจุบันที่มีการ ขายในเว็บไซต์นะครับ อยู่ที่ 150 บาทนะครับ แต่ร้านรับซื้อนะครับไม่แน่ใจว่า ราคาจะอยู่ประมาณนี้หรือเปล่านะครับต้อง เข้าไปติดต่อดูนะครับ มีการ ซื้อขายกัน นะครับเข้าไปใน Google นะครับ ผมไม่สามารถที่จะบอกชื่อร้านได้นะครับเพราะว่าเข้าใน Google ปุ๊บนะครับรับซื้อเหรียญ ร้านที่รับซื้อเหรียญจะขึ้นมาเลยนะครับก็ให้เพื่อน เข้าไปติดต่อได้เลยนะครับว่าร้านที่เขารับซื้อเหรียญเขาซื้อเหรียญอะไรบ้างนะครับ ช่องคนส่องเหรียญก็มีช่องทางนะครับ ให้ประมาณนี้นะครับ ไปดูเหรียญสุดท้ายนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญปี 2538 จำนวนการผลิตของเหรียญอยู่ที่ 53 ล้าน7แสนเหรียญนะครับ มีการผลิตขึ้นมาถือว่า ไม่เยอะนะครับไม่เยอะ และถือว่ามีราคานะครับมีราคาในเว็บไซต์เหมือนกันนะครับ ที่มีการซื้อขายกันนะครับเช่นเดียวกับเหรียญที่บอก ได้นำเสนอไปก่อนหน้านี้นะครับ ครับสำหรับปีนะครับพ.ศ. 2538 นะครับ ตามข้อมูลนะครับ ก็จะมีนะครับมูลค่าอยู่ที่150 บาทนะครับ มีรหัสด้วยนะครับอันนี้สำหรับคนที่ชอบสะสมนะครับ ก็สามารถนะครับ หาสะสมได้ไม่ยากนะครับใครที่ชอบสะสมนะครับ มีวางขายนะครับมีวางขายนะครับ ชนิด UNC นะครับปี 2538 นะครับ ครับก็ มีประมาณนี้นะครับเกี่ยวกับข้อมูลเหรียญนะครับของเหรียญ10 บาทนะครับ ซึ่งถือว่าช่องคนส่องเหรียญนะครับนำข้อมูลดีๆมาฝากนะครับว่า เหรียญแต่ละเหรียญที่ได้คัดสรรมานะครับมาให้เพื่อนๆได้ติดตามรับชมนะครับว่ามี มูลค่าและก็มี คุณค่าที่จะ เก็บสะสมนะครับเหมาะกับสำหรับการเก็บสะสมขององค์รัชกาลที่ 9 ของเรานะครับ ถือว่าเป็นเหรียญที่เริ่มจะมีการ เก็บกันเยอะนะครับ และหลุดรอดออกมา ให้เราจับจ่ายใช้สอยนะครับ ในชีวิตประจำวันก็ถือว่าลดน้อยลงนะครับ ช่องคนส่องเหรียญนะครับ ไม่ได้ ซื้อขายนะครับ เกี่ยวกับเหรียญนะครับ ก็เป็นแค่สื่อนะครับ สื่อที่ จะให้เพื่อนๆนะครับ ได้รับทราบข้อมูลนะครับ ว่า เหรียญแต่ละปีพศนะครับ ถือว่าเป็นแอดมินครับแอดมินที่ ให้ข้อมูลนะครับ ให้ข้อมูล กับ ผู้ที่ชอบสะสมเหรียญเก่านะครับ ช่องคนส่องเหรียญก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ กับคนที่ชื่นชอบการสะสมเหรียญและก็ เพื่อนๆที่พยายามที่จะขายเหรียญนะครับ ก็มีช่องทางเยอะแยะนะครับ ที่จะ ดำเนินการเกี่ยวกับเหรียญ ที่เพื่อนๆมีหรือตามหานะครับ ช่องคนส่องเหรียญนะครับ ก็จะมีข้อมูลครับมาฝากเพื่อนๆตลอดนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ เกี่ยวกับเหรียญ3 ปีพศที่ให้เพื่อนๆได้ติดตามรับชมนะครับ ก็ขอขอบคุณมากครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ